เสียใจทำไมเขาไม่เข้าใจเราเราหลงทำความดีไว้ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไปทวงความดีไปทวงบุญคุณแท้ที่จริงความดีที่ทำแล้วเราเกิดมีกับเราอยู่แล้วไม่ไปไหนหรอกเราเป็นคนทำความดีเราเป็นคนกินข้าวคนอื่นจะอิ่มไม่ได้ เราเป็นคนทำความดีคนอื่นจะมาเอาความสุขจากการทำความดีของเราไปก็ไม่ได้นี่แหละโบราณบอกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เพราะฉะนั้นเราทุกท่านเราทุกคนชีวิตของเราที่มาวันนี้ ก็ได้อาศัยมาทุกคนมามีเจตนาอันเดียวกัน มาเพื่อทำความดีเมื่อมาเพื่อสร้างความดีโดยมี สถาบันพุทธศาสนาเป็นที่ตั้ง แล้วก็วัดเขายายดาธรรมารามนี้โดยมีอาจารย์แอด หรืออาจารย์สุรชัยเนี่ยนะเป็นประธานสงฆ์อยู่ที่นี่ ก็จะพาพวกเราทำในสิ่งที่ดีถ้าเผื่อท่านทำในสิ่งที่ไม่ดี ญาติโยมทั้งหลายก็ไม่มาถึงขนาดนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัดเล็กๆนะเป็นวัดถูกต้องตามกฎหมายแล้ว นะเพราะฉะนั้น มันก็จะนำไปสู่ความเจริญเจริญตรงนี้อาตมาก็อยากจะให้เจริญทางด้านจิตใจมากกว่าเจริญในด้านวัตถุ นะวัตถุทั้งหลายทั้งปวงพอมีพอไปนั่นนะแต่ขอให้จิตใจของเราทุกคนมีธรรมะ เราเป็นผู้แสวงหาธรรมกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล เมื่อเราแสวงหาธรรมการแสวงหาธรรมของเราก็ฟังเทศบ้างไปภาวนาบ้างไปหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ถามปัญหาธรรมเราของท่านบ้างนี่คือเราแสวงหาธรรม เมื่อเราแสวงหาธรรมเนี่ย แล้วธรรมทั้งหลายทั้งปวงจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้เราก็เป็นผู้แสวงหาเหมือนพระอริยสงฆ์พระอริยเจ้าตามหาพุทธเจ้าก็แสวงหาธรรม เมื่อไปหาเจอพุทธเจ้าได้ยินเสียงธรรมพุทธเจ้าแสดงธรรมเมื่อใจของท่านมีธรรมได้ยินธรรมแล้วใจธรรมเหล่านั้นก็สถิตอยู่ในหัวใจ หัวใจของเรามีธรรมแล้วเมื่อเราออกจากห่างพุทธเจ้าได้บวชแล้วก็เอาธรรมที่ได้รับจากพุทธเจ้ามานั้นน่ะที่มันอยู่ในหัวใจของเรานั่นน่ะเอามาประพฤติปฏิบัติ นั่นน่ะเมื่อหัวใจมีธรรม นะก็เอาธรรมในหัวใจของเรามาประพฤติปฏิบัติ พอธรรมถึงใจใจถึงธรรมธรรมถึงใจใจถึงธรรมพอธรรมถึงใจใจถึงธรรมอะไรมันก็จะปล่อยวางของมันเองโดยอัตโนมัตินี่จึงทำให้พระมหากษัตริย์ในยุคนั้นเศรษฐีมหาเศรษฐีเข้าหาพุทธเจ้าและไม่สนใจใยดีกับทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงอนาถาบิณฑกาเศรษฐีใครจะมารวยเท่าแต่ในที่สุดพอเจอพระเจ้าทำบุญทำทานใครเจ้าไปไหนเอาไปเมื่อก่อนนี่หวงหน้าดูเลยพอใจมันถึงทำแล้วไม่สนใจยิ่งทำเท่าไหร่ยิ่งอิ่มเท่านั้นยิ่งทำเท่าไหร่ยิ่งอิ่มเท่านั้นทำจนหมดเนื้อหมดตัวแต่หัวใจของพระเจ้าไม่ได้หมดธรรมไงเพราะฉะนั้นธรรมะจาริงสุขังเสติหัวข้อธรรมที่อาตมายกขึ้นยกขึ้นไว้เป็นนิเขปบทเบื้องต้นนั้นว่าผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขเราอาตมาก็ขอกราบอาราธนาอัญเชิญพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าพระรัตนตรัยทั้งสามมีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพขออัญเชิญบารมีแห่งพระอรหันต์ขีณาสพพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ทุกๆพระองค์ตั้งแต่ในอดีตสู่ปัจจุบันและความดีของเราและท่านทั้งหลายได้สะสมกันมาตั้งแต่ในอดีตสู่ปัจจุบันในการให้ทานก็ตามรักษาศีลก็ตามเจริญสมาธิภาวนาก็ตามขอความดีทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นจงมาเป็นพระวะเป็นปัจจัยเป็นแนวเป็นทางเป็นแสงสว่างเป็นเหตุนำมาซึ่งความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นกับกายและใจของเราครอบครัวของเราสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราพึงปรารถนาไว้ชอบด้วยธรรมประกอบด้วยเหตุและสิ่งเหล่านั้นจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการจงมีแก่พวกเราและท่านทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกๆคนด้วยเถิดเทศนาวสาเนสิ้นสุดแสดงพระธรรมเทศนายงจึงขอยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ป่าเลยถวาย
ท่านประธานถวายกัณฑ์เทศน์พระอาจารย์ก่อน ขอแจ้งยอดกัณฑ์เทศน์นะครับได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะครับ
ตอนนี้ท่านประธานท่าน พลตรี สุรเทพหนูแก้วนะครับหลังถวาย กัณฑ์เทศนะครับ อนุโมทนาสาธุพร้อมกันอีกทีนะครับสา
สาธุ
ธุ สาธุ
สาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
นะครับได้รับเกียรติจากพลตรีสุรเทพหนูแก้วนะครับรองผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สี่ นะครับ มาเป็นประธานถวายกัณฑ์เทศน์นะครับ จะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรม นะครับ ถวายเครื่องพระป่าก่อนนะครับ
สำหรับต้นพระป่าให้นำมาเรียงกันด้านในก่อนนะครับนำมาเรียงก่อนด้านในก่อนนะครับพุ่มพระป่านะครับ นำต้นพุ่มพระป่าที่มีผ้าไตรผ้าอาบน้ำฝนนะครับเข้ามาก่อนนะครับ นำพุ่มพระป่าพุ่มนั้นเข้ามาก่อนแล้วแล้วก็พุ่มเล็กค่อยตามมาตามมานะครับ จับลงมาเลยครับยกลงมาเลยครับ พุ่มพุ่มที่มีผ้านะครับพุ่มที่มีผ้าท่านจะได้ซักผ้าด้วยครับผ้าบังสุกุล ครับผมครับ ครับ น้องทหารช่วยยกหน่อยครับหนักพุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ช่วยด้วยครับน้องทหารช่วยด้วย
อ้าวญาติโยม ทุกท่านเตรียมตัวเตรียมเตรียมตัว งานวันนี้ก็คือนี่แหละที่เรากำลังจะถวายเนี่ย ตั้งแต่เช้ามาก็เป็นกิจกรรม นอกๆเป็นบริวารของงาน หัวใจของงานก็คือนี่คือพระป่านี่แหละ เพราะฉะนั้นก็ให้เราทุกท่านทุกคนเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ เมื่อเราตั้งใจถวายให้จิตของเราอยู่กับเสียงที่เปล่งออกไปกล่าวคำถวายเนี่ย นะเมื่อเปล่งคำถวายสำเร็จปั๊บ บุญของเราก็สำเร็จบริบูรณ์ นะบริบูรณ์ถึงแม้ว่าพระจะให้พรไม่พรบุญของเราสำเร็จบริบูรณ์ก่อนแล้วแต่พระนั้นให้พรก็คือพระที่รับพระป่าแล้วก็มอบบุญที่ท่านได้สะสมมาบำเพ็ญมาให้กับเรานั้นอีกทีหนึ่ง นะ บุญสำเร็จด้วยการบำเพ็ญบุญนี่เราบำเพ็ญบุญ บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาบุญบางทีคนไม่ได้มาก็เอาฝากปัจจัยมาร่วมบุญด้วยอนุโมทนาด้วยบุญสำเร็จสำเร็จด้วยการแผ่ส่วนบุญนี่ นะพระสงฆ์ท่านก็อนุโมทนาบุญกับเราสาธุการนี้กับเราอ้าว ไม่โลมานะ แต่โลมาถูกพระพระยึดเลยนะ
ครับ
อ่าอ่ะ
พร้อมพร้อมกันทุกคนตั้ง
ทุกคนตั้งใจนะตั้งใจ ก่อนจะกล่าวคำถวายก็ระลึกถึงคุณของพระเจ้า ว่านโมสามจบพร้อมกัน ไม่มีไม่มี แบบเหรือมีเปล่า
ไม่มี
หรือได้ว่าตาม จริงๆน่าจะให้ประธานเป็นคนกล่าวนะ อ่าอ่าไม่เป็นไร นะต้องกด เออเปิดนั่นนะเปิดในโทรศัพท์มันมีอยู่อ่ะ เออให้ประธานกล่าวนั่นนะจะได้ศักดิ์สิทธิ์ อ่าตั้งนะโมพร้อมกันอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่ากล่าวตามข้าพเจ้านะครับ อิมานิ มะยังภันเต ปังสุกูลจีวรานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกูลจีรวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลจีวร กับทั้งบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุเอาพระไตรพระไตรวางนี้ พระไตรวางนี้เอานิมนต์นั่นสุรชัยมา พิจารณาพระบรมกุลในโยมภาพตรงนี้เลยภาพตรงนี้ เอาวางบนต้นพระป่าเลย เอานะ ไป โยมพนมมือไว้ ครับเลย อ่าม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 า
อนิจจาวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาอีกอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวรอรอรอหน่อยครับมีผ้าอีกชุดหนึ่งครับ
เอา เอาวางบนนี้เลยโยม
เอามีผ้าอีกชุดหนึ่งแล้ววางไว้เลยครับ
เอาวางมา
อ่ะ
สาธุเอา
อ่ะเอาวางข้างในเลยครับ
อีกเอามาอีกเออเอามาเอาเลย จับเลยจับไว้เอาจับไว้นั่นแหละ
อนิจจาวัฏสังขารา
นิจ วัตสังขารา
อุปาทวยธัมมิโน
อุปาทวยธัมมิโน
อุปัชชิตวานิรุจันติ
อุปจิตวานิรุจันติ
เตสังอุปสโมสุโข
เตสังอุปัสสโมสุโข
สัพเพสัตตามรันติจะ
สัพเบสตามรันติจะ
มะริงสุจะมริสเล
มะริงสุจะมริสเล
ตะเทวหังมริสามิ
ตะเทวหังมริสามิ
นัตถิเมเอตสังสโย
นัตถิเมเอตสังสโย โยมยกต้นพระป่าไปเลยไปให้เจ้าหน้าที่
โยมยกต้นพระป่าแล้วไปชักนับเลยโยมนะเดี๋ยวจะได้แจ้งยอดก็เอาแล้วก็เอาไอ้เครื่องไทยธรรมมาถวายพระ
โยมไปตรงนู้นตรงนู้นนะ
ครับลำดับต่อไปนะครับขอโอกาสพระอาจารย์นะครับอ่านรายนามผู้ถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ ครับท่านแรกนะครับขอเรียนเชิญนาวาโทชัยพลตันติวิทย์นะครับผู้บังคับกองทหารราบที่หกนะครับ ท่านที่สองนะครับนาวาโทสุรชาติรอดผลนะครับผู้บังคับ กองพันทหารราบที่เจ็ดนะครับ ลำดับที่สามนะครับนายปัญญาเวียงนนท์นะครับปลัดอำเภอเมืองระยองนะครับ ท่านที่สี่นะครับเรียนเชิญนายถาวรแผงภักดีนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ด ลำดับที่ห้านะครับเรียนเชิญนายธนวัฒน์วงศ์สวัสดิ์นะครับ ท่านที่หกนะครับเรียนเชิญนายทริษณุกุลเดชาโชตินะครับร้านอาหารครัวสตอนะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านที่เจ็ดนะครับนายสมเกียรติทองเสมอนะครับ ลำดับที่แปดนะครับนายกัมปนาทบุญธนาเดชาโชตินะครับลำดับที่เก้านะครับนายบุญเยี่ยมบัวทองนะครับขอเรียนเชิญนะครับ นางเฉลียวจิตตรงนะครับขอเรียนเชิญนะครับ นายสิริพงษ์ธรรมสอนนะครับขอเรียนเชิญถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ
ไอ้นั้นก็ถือโอกาสนี้ให้พรญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคน นะเอาตั้งใจตัวน้ำรับพรเนาะขอบใจทุกท่านทุกคนเนี่ยที่เดินทางมาเนี่ยนี่แหละทายาทที่แท้จริงของพระพุทธศาสนาผู้จรรโลงพุทธศาสนาให้ศาสนายืนหยัดถาวรต่อไปในภายภาคหน้า ก็อันประกอบด้วยพระภิกษุสงฆ์แม่ชีอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่านนี่แหละที่จะทำให้ศาสนามั่นคงถาวรต่อไป นะเราจึงได้เป็นพวกเราก็มีอุปการะคุณพุทธศาสนาพระเจ้าจึงยกย่อง อนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็บอกพระภิกษุสงฆ์ว่าห้ามทำศรัทธาไทยให้เสื่อมศรัทธาไทยก็คือพวกเราเลยท่านทั้งหลายเนี่ยท่านพระสงฆ์ก็ ไม่ทำศรัทธาให้เสื่อมด้วยแล้วก็ยังยกย่องศรัทธา ไทยด้วยให้ไปมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ฝากพุทธศาสนาไว้กับศรัทธาไทยหรือศรัทธากับญาติโยมทั้งหลายต่อไปในภายภาคหน้าด้วยก็ฝากวัด นาวัดเขายดาธรรมารามไว้นี้หลังนี้นะหรือเสนาสนะทั้งหมดนี้ไว้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่จะต้องบำรุงและรักษานี่แหละคือการจัดพระป่าสามัคคีมาก็เป็นการบำรุงเสนาสนะบำรุงวัดด้วย แล้วก็ต่อเติมอะไรต่างๆที่เห็นเหมาะสมที่จะใช้ประโยชน์ก็เพื่อพวกเราทั้งท่านทุกท่านทุกคนต่อไปนะเอาตั้งใจกรวดน้ำรับพรโดยพร้อมเพรียงกัน ยะถาวาริวหาปุราปาลิปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจันตุสัมเบปุเรนตุสังคปา จันโดปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง บารัง สัมปบุญตานุภาเวนะสัมปธัมมานุภาเวนะสัมปสังฆานุภาเวนะบุญตรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอานุภาเว นะจตุราสีติสหัสสะธรรมาคันธานุภาเวนะปิฎกันตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัมเพเตโรคาสัมเพเตพยาสัมเพเตอันตรายาสัมเพเตอุปันตวาสัมเพเตทุนนิมินตาสัมเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันตะโกธนวันตะโกสิริวัตตะโกยสวันตะโกบลวัตตะโกวันนวันตะโกสุขวันตะโกโหนตุสัพพทาตุงคโรคัมปยาเวคัมปสังฆา นุ ภาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต
สาธุสา
เริ่ม
ธุสาธุเดี๋ยวเดี๋ยวกลับ
หันหน้าหันหน้ามาทางพระประธานเลย
พากันกราบพระอีกครั้งหนึ่งนะครับ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม นัมสสามิ โอสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิเสร็จแล้วกราบพระสงฆ์กราบ
ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานพระป่าสามัคคีวัด
กราบ
นาเขายายดาธรรมารามทุกท่านทุกคนในครั้งนี้และร่วมลงทานด้วย ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญ จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ จงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ อายุทุกคนจงยืนยาวก้าวสุดขั้น วันนะนั้นเปล่งปลั่งดังเลขา ขอญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาร่วมกันถวายพระป่าสามัคคีวัดเขายายดาธรรมารามในวันนี้จงมีสุขสุขยิ่งสิ่งวัฒนาพละจงเป็นกำลังยั้งโรคภัยปฏิภาณด้านปัญญาก้าวหน้าล้น ชสารท่วมท้นล้นโอ่งไห ขอให้สมบัติของญาติโยมทุกท่านทุกคนที่มาร่วมถวายพระป่าสามัคคีและถวายอาหารโรงทานในวันนี้จงมีสุขยิ่งและปลอดภัยญาติโยมทุกคนประสงค์สิ่งใดจงสมหวังทุกท่านทุกทุกคนเทอญ
สาธุ
สมบัติไม่ใช่ให้ความสุขกับเราที่แท้จริง จิตที่ไม่มีอะไรไม่ยึดติดอะไรนั่นแหละเป็นจิตที่ให้ความสุขกับเราอย่างเดียวสว่างเราก็ไม่ไปไปห่วงมันมืดเราก็ไม่ไปห่วงมันจิตของเราถ้าเผื่อเราไม่มีตา เราไม่มีแสงแต่มีแต่จิตอย่างเดียวภาวนาได้ไหมได้คนตาบอดภาวนาได้ไหมได้คนไม่เห็นอะไรเลยไม่สัมผัสอะไรเลยพูดจาอะไรไม่ได้เลยนั่งภาวนามีแข้งขาไม่ได้นั่งไม่มีแขนไม่มีขาอาการสามสิบสองนั่งภาวนาได้ไม่ได้เพราะภาวนาไม่ได้ใช้สังขารอย่างเดียวใช้จิต เพราะฉะนั้นบุคคลที่ง่อยเปี้ยเสียขาก็สามารถนั่งสมาธิภาวนาได้คนตาบอดก็นั่งสมาธิภาวนาได้เพราะจิตมันก็สงบพอพอจิตมันบรรลุธรรมได้แล้วแสงสว่างจะมีหรือรูปจะมีจะสวยหรือไม่สวยจะงามหรือไม่งามจะ เป็นยังไงกันแล้วแต่มันก็ไม่สนใจแล้วเพราะความสุขที่มันเกิดขึ้นจากจิตที่เราปล่อยวางอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ขึ้นยึดติดเพราะฉะนั้น โลกจึงสอนให้คนยึดติด สอนคำสอนมาเสร็จเรียบร้อยพอมีตำแหน่งมี ได้ปริญญามาก็ต่อรองเพื่อจะหาเงินเดือนหาตำแหน่งให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นแต่สำหรับธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า มีพระองค์ก็ตรัสว่าไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์ทั้งเราเลยปล่อยทิ้งหมดปล่อยทิ้งกับมีความสุขจึงทำให้พระมหากษัตริย์ในยุคนั้นเข้าไปขอบวชขอบวชขอบวชกันจนหมดจนที่ไม่มีพระมหากษัตริย์นาครองเมืองกันเพราะอะไรก็เพราะว่าเข้าใจในธรรม นะแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแกล้งสอนสอนจริงๆเราและท่านทั้งหลายก็ลองลองดูสินะที่เรามาทำบุญทำทานมาทานเราก็คิดว่าเรามีความสุขแล้วรักษาศีลแล้วก็มีความสุขแล้ว แต่ลองลองไปภาวนาดูสิภาวนาทำให้จิตมันสงบขึ้นมาสิ เมื่อวางภาวนาเพื่อจะจิตให้สงบเราต้องปล่อยวางจริงๆนะ กายของเราจิตของเราไม่มีอะไร ภรรยาไม่มีหน้าที่การงานไม่มีลูกเต้าไม่มีอะไรต่างๆเพื่อนฝูงไม่มีสมบัติมาตรฐานไม่มีตอนนี้มีแต่กายกับจิตอย่างเดียว เมื่อกายกับจิตอย่างเดียวเราจะสามารถภาวนาจิตมันจะลงได้เร็วขึ้นแต่ถ้ามีนู่นห่วงนี่ห่วงอะไรต่างๆเขาจึงได้เวลาคนนั่งภาวนาเขาทำเป็นลิงสามตัวไว้หนึ่งปิดตา สองปิดหูสามปิดปาก เมื่อ